เอาละนะ ฮะ ไม่ได้ยินเสียงขนมตกเลยฉันพลาดไปเหรอ อืมโอเคฉันจะลองอีกหนละกันแล้วก็โอ้คุณพระ
หยุดนะแซมมี่เธอทำอะไรอยู่น่ะเธอเกือบทำแก้วใบโปรดของฉันแตกแล้วนะ
ก็ฉันเห็นเด็กนั่นตีของเล่นแล้วขนมก็ตกลงมานี่นา
เธอมัวไปหมดแล้วแล้วถ้าจะเอาแบบนั้นไม่ใช่ว่าเธอจะตีของเล่นอะไรก็ได้นะแต่ต้องเป็นของเล่นพิเศษมากับฉันสิ
โอเค
ไงทุกคนวันนี้เป้าหมายหลักสำหรับเราก็คืออย่าปล่อยให้แซมทำลายทุกอย่างในบ้านเป็นชิ้นๆนะ
โอ้คุณพระเธอจะบ่นฉันเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตเลยไหมเนี่ย
เธอน่าจะเห็นหน้าตัวเองนะ <laughs> วันนี้เราจะใช้กระดาษลังเพื่อนยากทำงานชิ้นนี้กันและให้ดีที่สุดก็คือใช้กาวร้อนมันจะช่วยให้ทุกอย่างติดกันได้ดีมากเลยแต่ขั้นแรกเราต้องตัดชิ้นส่วนทั้งหมดก่อน แล้วก็พวกคุณคงเดากันได้แล้วนะว่าครั้งนี้จะเป็นอะไรมาเริ่มกันเลย
ที่จริงฉันพอจะนึกอะไรได้นะ
เอาเลยบอกฉันสิ
ตามแนวโค้งที่ทำไว้เนี่ยสำหรับฉันแล้วมันดูเหมือนจะเป็น จริงปะเนี่ยเธอคิดว่าฉันจะจำยูนิคอร์นไม่ได้เหรอ ฉันต้องใช้เจ้าแน่
บิงโกนี่คืองานประดิษฐ์เกี่ยวกับยูนิคอร์นอีกชิ้นในคอลเลกชันของเรานะ
ทุกคนฉันมั่นใจว่าพวกคุณดูวิดีโอเกี่ยวกับยูนิคอร์นของเรากันหมดแล้วแม้แต่ตอนทำมินิคัพเค้กกันด้วยแต่ถ้ายังพวกคุณก็รู้นะว่าจะหาได้จากไหนแค่กดติดตามเราเท่านั้น
ฉันแนะนำมากๆเลยว่าพวกคุณควรทำคุณจะไม่เสียใจและได้แรงบันดาลใจไปทำงานฝีมือในอนาคตด้วยทุกคนอย่าลืมเรื่องความปลอดภัยเวลาทำงานกับอุปกรณ์มีคมนะควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยดีกว่าแซมมี่จ๊ะเธอช่วยตัดชิ้นส่วนออกจากอีกแผ่นได้ไหม
ของกล้วยๆเสร็จแล้ว
อะไรนะเป็นไปไม่ได้เธอเพิ่งไปแป๊บเดียวเองนะไม่อยากจะเชื่อเลย
เธอลืมเรื่องเวทมนต์สายรุ้งไปแล้วเหรอโดยเวทมนต์นี้ทุกสิ่งก็ทำเสร็จได้แค่ไม่กี่วินาที
งั้นเพิ่งอย่าเอาไปไหนนะฉันจะได้เอาไว้ใช้แต่ก่อนอื่นเราต้องให้ทุกคนดูก่อนว่าเราทำตรงนี้ยังไงทุกคนระวังมากๆเวลาใช้ปืนกาวนะพวกคุณอาจถูกลวกได้ง่ายๆเลย
ซูมันออกมาเยี่ยมไปเลยฉันชักชอบแล้วสิทุกคนถ้าพวกคุณก็ชอบกดไลค์ให้เราหน่อยนะ
เราไม่ได้จะเอาขนมใส่เข้าไปทุบและกินให้หมดหรอกหรอ
ไม่ไม่ไม่เปล่าสักหน่อยและเพื่อแสดงความจริงจังตั้งใจของฉันขอทางให้ฉันหน่อยซูซี่โอ้เพียงผู้ติดตามจงมา
ว้าวแซมมี่น่าประทับใจสุดๆไปเลยทีนี้ฉันก็ไม่สงสัยอะไรแล้วเราเหลือแค่เพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อยและส่วนที่สวยที่สุดที่ยังเหลืออยู่ก็คือ
ตกแต่งเหรอ
เธอนี่รีบร้อนตลอดเลยนะแซมมี่ <laughs> แล้วเราจะไปต่อกันที่การตกแต่งได้ยังไงถ้าเรายังทำฐานไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำน่ะ
เธอไม่เข้าใจหรอกสูฉันแค่อยากเห็นผลงานจนทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมถึงกินผลงานน่ะหรอ
ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย
จ้ารู้แล้ว
อืมโอ้โอ้เฮ้เฮ้
มาต่อกันเถอะทุกคนเราทำขั้นตอนนี้เกือบเสร็จแล้วนะ ทำออกมาได้เยี่ยมมากจริงๆและก่อนที่เราจะทำส่วนหัวเราต้องใส่ขนมไว้ด้านในก่อนนะแซมมี่ฉันหวังว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดไปนะ
เธอหมายความว่าไง
หมายถึงขนมไงอยู่ไหนแล้วล่ะ
ไม่เห็นจะมีสักอันไม่มีเลยไม่
อย่ามาทำตลกนะเรื่องซีเรียสเอากล่องมาให้ดู
ก็ได้
เขาคงจะไม่กินหมดแล้วนะ
ฮ่าฮ่าซูมันเป็นการแกล้งต่างหากเธอน่าจะเห็นหน้าของเธอนะ ซูฉันต้องการความช่วยเหลือเธอเรื่องกินขนมก็อย่างหนึ่งแต่แบกขนมมันอีกเรื่องเลย
พวกคุณดูเขาสิเขาเริ่มจะเป็นตัวอันตรายกับการประดิษฐ์ด้วยการใช้คำพูดของฉันไม่ย้อนแล้วเธอโชคดีนะที่ฉันไม่เริ่มทำสงครามแกล้งเธอนะทำกันต่อนะ ว่าแต่พวกคุณรู้กันไหมว่าปิญญาต้าเป็นของเล่นที่มีต้นกำเนิดจากเม็กซิโกปิญญาต้าส่วนใหญ่ทำเป็นรูปร่างแบบเรขาคณิตหรือรูปม้าและในทางเทคนิคยูนิคอร์นก็นับเป็นม้านะ
แล้วพวกมันไม่ใช่แค่ใส่ขนมไว้ได้เท่านั้นนะแต่ใส่ได้ทั้งของเล่นชิ้นเล็กๆถั่วสายรุ้งแล้วก็อื่นๆวู้ฮู้
เละเทะอะไรขนาดนี้แซมมี่เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่อยากเสียเวลากับการทำความสะอาดระหว่างที่ทำงานประดิษฐ์อยู่น่ะ
ก็ได้ก็ได้ฉันรู้ว่าเธอหมายความว่าไง
อย่างที่เธอชอบพูดไงการแบ่งปันกันก็คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ <laughs> และก็ชิ้นส่วนสุดท้ายนะแบบนี้ฮูเร่ทุกคนอยู่ชมกันต่อนะถ้าพวกคุณอยากเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับยูนิคอร์นแสนน่ารักของเรา แซมมี่เธอเตรียมของที่ฉันขอมาครบหรือยัง
แน่นอนให้ฉันพาเธอไปสู่โลกของแถบผู้ที่ไร้ที่สิ้นสุดได้เลยมาสนุกกันได้
ว้าวแซมมี่เยอะมากเลยฉันพนันว่าเธอต้องใช้เวลาทำนานมากเลย
สำหรับนักประดิษฐ์ผู้ยอดเยี่ยมนะซูแบบนี้มันไม่นับเป็นอะไรเลยแต่ไม่ต้องกังวลไปไม่ช้าก็เร็วเธอก็จะทำแบบนี้ได้เหมือนกัน
ฉันหวังว่างั้นนะทุกคนดูกันให้ดีๆนะคุณติดกาวชิ้นส่วนได้มากเท่าที่คุณต้องการเลยแค่ต้องติดให้รอบแบบนี้นะ มันต้องใช้เวลาอยู่แต่มันจะคุ้มค่ามากๆเลยล่ะ แซมมี่ถึงไหนแล้วล่ะอีกเดี๋ยวฉันต้องใช้ชิ้นส่วนเพิ่มนะ
ฉันทำแกะเสร็จแล้วซูฉันมีปัญหาแต่ฉันจัดการได้ทันเวลาแน่รับรอง
แซมมี่เนาะแซมมี่
ขอบใจนะ
บางทีฉันก็คิดว่าพลังวิเศษของเขาเนี่ยคือการเอาตัวเองไปพันกับอะไรก็ตาม จำไว้นะว่าพวกคุณต้องติดแถบทุกแถบให้สูงขึ้นทีละน้อยแบบนี้ผู้ก็จะได้เรียงซ้อนทับกันและก็จะไม่มีใครเห็นส่วนล่าง
ซูฉันมาที่นี่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะฮิป เยี่ยม
เฮ้ฉันก็รู้เวทมนต์เหมือนกันนะดูแล้วจำไว้ด้วยล่ะ ได้แล้วนี่ไง
ไม่เลวนี่ไม่เลวฉันคิดว่าเวทมนต์นี้ควรค่าแก่การได้ไลค์นะพวกคุณคิดว่าไงบ้าง
โอ้เธอนี่มันเมือกจอมเจ้าเล่ห์จริงๆฉันเชื่อมือเธอให้ทำส่วนที่สำคัญที่สุดนะแต่ฉันมั่นใจว่าเธอจะสนุกกับมันแน่
ฉันพร้อมปฏิบัติการแล้ว
เธอควรจะไปคิดเรื่องของตกแต่งที่เหลือก่อนนะ
โอ้แม่เจ้าฉันไม่ทันนึกมาก่อนเลย
แล้วเธอก็ควรจะรีบด้วยเพราะเรากำลังจะไปขั้นตอนต่อไปกันแล้ว
เอาล่ะชิ้นนี้ไว้ตรงนี้โอเคทุกอย่างพร้อมแล้ว
ว้าวแซมมี่เธอทำงานได้เยี่ยมมากเลย
ฉันพยายามทำให้ดีที่สุดนะสิฉันใช้เวลาเยอะมากเลยนะเธอนึกภาพไม่ออกหรอก
ไม่จริงสักหน่อยทุกคนก็รู้ดีนะเธอก็แค่ตัดกระดาษเองแซมมี่ฉันมีข้อเสนอถ้าทำออกมาเป็นพันสายรุ้งจะเป็นยังไง
เธอกำลังพูดถึงแบบที่ฉันคิดอยู่หรือเปล่า
เธอจัดการส่วนหางได้เลยและฉันจะจัดการส่วนแผงคอเอง
ตกลงเดี๋ยวฉันจะทำเสร็จเร็วกว่าให้ดู
มาดูกันอย่าคุยโวทั้งที่ทำไม่ได้ล่ะแซมมี่จะไปจัดการหางแล้วดังนั้นทุกคนมาเร่งความเร็วกันบ้างเถอะ ลุยเลยทุกคน แบบนี้นะ
โอ้สื่อระหว่างที่เธอทำงานฉันยังมีเวลาเหลือพอให้งีบเลยแหละ
แซมมี่เธอรู้ไหมว่าจะแยกยังไงว่ายูนิคอร์นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นคำถามที่น่าสนใจจังฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยเฮ้
ง่ายนิดเดียวก็ถ้ามีปอยสีชมพูเป็นแผงคอหมายถึงยูนิคอร์นเพศเมียนะสิ
แบบนั้นไม่นับสักหน่อย
ฉันก็ไม่รู้นะว่าทำไมแต่ฉันนึกแล้วว่าเธอจะต้องปฏิเสธ <laughs>
สูแล้วมันจริงไหมที่ว่าถ้ายูนิคอร์นกระทืบกีบเท้าลงบนพื้นเราจะมีเหรียญทองหล่นลงมาน่ะ
โดยสมมติฐานมันเกิดขึ้นได้เพราะยูนิคอร์นเป็นสัตว์วิเศษนะเธอจำได้ไหมแต่ในกรณีของเราฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นขนมมากกว่า
โอ้แม่เจ้าฉันต้องไปเช็คดูแล้ว
<laughs> ต้องสนุกแน่จะเป็นการตรวจสอบที่น่าสนุกที่สุดในโลกเลยด้วยทุกคนเราทำเสร็จแล้วนะพวกคุณดูสิยูนิคอร์นของเราไม่ใช่แค่น่ารักนะแต่ยังน่าทึ่งสุดๆไปเลย
ยอดยอดยอดโซเธอไม่คิดเลยเหรอว่ายังขาดอะไรไป
อืมไม่รู้สิแผงคอสีรุ้งมีแล้วกีบสีทองมีแล้วยังมีอะไรอีกล่ะ
ฉันมั่นใจว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าฉันพูดถึงอะไรอยู่เธอปิดตาก่อนสิจะได้เซอร์ไพรส์
โอเค
พร้อมนะเปิดได้
ว้าวตื่นเต้นจังแซมมี่ฉันพูดไม่ออกเลยเธอยังทำตาน่ารักน่ารักนี้มาด้วยฉันลืมส่วนเขาไปได้ไงเนี่ย
แล้วก็หัวใจน่ารักน่ารักนี้ฉันแปลงแผงขนให้ด้วยนะ
มาดูความสง่าของยูนิคอร์นสุดน่ารักนี้ให้เต็มที่กัน
ฉันพร้อมแล้วเร็วเข้าปิดตาฉันเลยฉันพร้อมสุดๆแล้ว
อ้าวนี่นะเริ่มเลยแต่เธอต้องใช้อาวุธที่ใหญ่กว่าเดิมนะ
อะไรล่ะ
อ้าวนี่นะ
โอ้ก็ได้ ฉันมาแล้ว โอ้ย สนุกจังเลย ขนม
อย่ารีบร้อนขนาดนั้นสิคะคุณเมือกถ้าลืมบอกลาผู้ชมของเรานะ
เอาทุกคนฉันขอโทษจริงๆ ฉันแค่อยากกินขนมจนทนไม่ไหวน่ะ
ถ้าพวกคุณชอบงานประดิษฐ์ในวันนี้ของเรากดไลค์ให้ด้วยนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนล่ะ เรายังมีไอเดียเกี่ยวกับยูนิคอร์นอีกเยอะเลย
และกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกไป
บายบาย ของรักของข้า
<laughs> แซมมี่ไว้พบกันใหม่นะคะ